ดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาพร้อมกับ Mitsubishi triton นะคะ ราคาสุดคุ้มค่ะทุกท่าน เป็นไททันปี 2010 นะคะ แต่ราคาถูกๆค่ะ 119,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องยนต์ 2.5 4 ประตูด้วยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า เล่มพร้อมโอนค่ะ ทะเบียนไม่ขาดนะคะ แต่เจ้าของต้องการตัดสดอย่างเดียวเท่านั้น 119,000 บาท รถอยู่ที่จังหวัดพิจิตรค่ะ สภาพแบบนี้นะคะ ซื้อไปใช้ก็คุ้ม ซื้อไปขายก็ยังมีกำไรนะคะ สนใจต้องไปเก็บงานเพิ่มเติมก่อนนะคะ ทุกท่านถึงจะไปทำกำไรกันต่อได้นะคะ เหมาะสำหรับสายปั้นค่ะ ถ้าไปใช้เองก็ไปเก็บงานนิดหน่อยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดและนัดดูรถติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดหมายกันล่วงหน้าและไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับวันนี้แอดมินขอนำเสนอกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ